รถพ่วงขายส้มตำไก่ย่างค่ะทุกคน มีไก่ย่าง มีส้มตำนะคะ นี่ สับมะละกอ ไก่ย่างมีปีก มีปลาดุก มีหลายเมนูค่ะทุกคน ส้มตำ ลาบปลาดุกก็มีแม่นบ่ ลาบปลาดุกก็มี
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ก็มี รับคนละเครื่องอยู่เนาะ เออ เดี๋ยวไปเอาอีกเครื่องนั้นมาจ่ายดีกว่า
ใส่ประกอบวะ
ใส่จ้า บักกอกแซ่บ
กอกแซ่บ
นึกว่ามันบ่ทันได้เข้ามา เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกา 11 โมง
ไปมาแล้วค่ะ
จอดซื้อซะก่อน จอดซื้อซะก่อน ปลาแดกน้ำนัวๆ จ้ะทุกคน เป็นจะจอดซื้อ ขนมจีนนำห่อหนึ่ง
แม่กินส้มตำหรือเปล่า เออ จะกินมาเนี่ย แวะซื้อเนี่ย เขาเข้าไปข้างในแล้ว พี่ดำกลับมาแล้วเนี่ย ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวไปเอาอีกเครื่องนึง
ตำโคราชไม่ใส่น้ำตาลพริกสด